พ่อท่านอ่านอะไรอยู่ครับ
อ่านหนังสือ
บ่ได้เขียนครับ
อ่านหนังสือธรรมะ
บ่ได้เขียนครับ
ธรรมกายที่แท้ของพุทธ คือการเกิดของธรรม
ครับ
ธรรมะต่างๆที่กำลังเกิดในตัวผู้ปฏิบัติ กำลังเป็นกำลังเห็น กำลังแจ้งความเป็นพุทธสัจจะอยู่ตรงๆนี้แหละคือปรมัตถธรรม ที่ชื่อว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต เป็นธรรมกายหรือพรหมกาย ที่เกิดโลกุตรธรรมแท้จริง ซึ่งเป็นอาริยธรรมของพุทธตามสัมมาทิฏฐิ ถ้าแม้เห็นตัวตนของกิเลสอยู่ตรงๆว่า มันยังไม่ลดลงยังไม่จางคลายลงยังไม่ดับไป ก็คือมันยังคงเป็นเคหสิตเวทนาอยู่ สภาวะสภาวะที่เกิดจริงเป็นจริงทั้งความเกิดของจิต ทั้งญาณทัศนวิเศษของผู้ปฏิบัติ
เครื่องมันเสียเครื่อง
เห็นสภาวะต่างๆนั้นอยู่หลัดหลัดทีเดียว ที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ คือวงเล็บการเห็นความจริงยิ่ง และกำลังทำมโนมยิทธิ วงเล็บการทำฤทธิ์ทางใจ ฤทธิ์นี้คือฤทธิ์ในการชำระกิเลสไม่ใช่ฤทธิ์นอกรีตคำสอนพระพุทธเจ้าวงเล็บปิด เป็นอุตริมนุสธรรมแท้ข้อที่หนึ่ง ของวิชาแปด เป็นการทำการเกิดของจิตชื่อว่าโอปปาติกโยนิ ตามพระ อนุสาสนี ต่อเมื่อเห็นว่าเราปฏิบัติมีผล การกำจัดกิเลสลดลง จางคลายลงหรือดับไปได้ นั่นคืออาการของผลธรรม ที่เราสามารถทำได้ผล จึงชื่อว่าผู้เนกขัมมะ
ออกไปเลี้ยงดู
คือผู้บรรลุผล ที่เป็นเนกขัมมสิตเวทนา นี้คือการเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิต ธรรมในธรรม เป็นโลกุตรธรรมสัมมาทิฏฐิแท้จริงแล้ว นี่คือ สภาพหนึ่ง เรียกว่ากาย กายของพุทธ นี่ว่ากายกายอย่างหนึ่ง ส่วนกายอีกอย่างหนึ่ง ธรรมกายแท้ของพุทธ ไม่ใช่แค่การสร้างภพ นี่อีกกายหนึ่ง กายต่างกันอันนั้นคือกายหนึ่งอันนี้อีกกายหนึ่ง ธรรมกายแท้ของพุทธไม่ใช่แค่การสร้างภพ การทำการทำธรรมกายให้เกิดอาการใสๆในภวังค์ ที่ทำทำกันสอนๆกันทั้งหลายนั้น คือการสร้างภพสร้างชาติอยู่ในภวังค์ หรือการทำสมาธิหลับตาเข้าไปอยู่ในภวังค์ใดก็ตาม ที่ปั้นภาพ ปั้นรูปขึ้นสำเร็จในจิตภวังค์นั้น ล้วนเป็นมโนมยอัตตาทั้งสิ้น หากทำได้สำเร็จเห็นความใส ในภวังค์ก็ดี หรือเห็นภาพที่เกิดอื่นๆใดๆก็ดี จนถึงขั้นเห็นพระพุทธเจ้าในพุทธเกษตรปานนั้นก็ตาม ล้วนคือสัญญากำหนดหมายของคนผู้ทำสัญญาเองผู้ทำสัญญาณเอง นะสัญญากำหนดหมายของผู้ทำสัญญาณเอง จนสามารถทำได้สำเร็จด้วยจิตก็เป็นมโนมยอัตตา วงเล็บรูปที่สำเร็จด้วยใจ ทำให้เกิดภาวะนั้นๆมีขึ้นได้ในใจของตน เป็นนิมมาน วงเล็บเปิดการเนรมิตหรือการสร้างหรือการประดิษฐ์วงเล็บปิด จากทิฏฐุปาทาน ทิฏฐุปาทานวงเล็บเปิดความยึดมั่นในทิฏฐิวงเล็บปิด ของตน จากทิฏฐุปาทานของตนจนเป็นจนมีขึ้นได้สำเร็จ วงเล็บเปิดชนี้เองคือผู้ได้นิมมานรดีจากการสร้างเองวงเล็บปิด การเกิดแบบนี้เป็นการทำให้ปรากฏขึ้นในจิตได้เช่นกัน แต่เป็นการเกิดของจิตในจิตที่ยังไม่ไม่มีเหตุปัจจัยครบองค์ประกอบของรูปกับนาม หรือครบองค์ประกอบของ การสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย กระทั่งมีกายสักขีวงเล็บเปิดมีกายเป็นสักขีพยานอยู่ตนโทวงเล็บปิดบริบูรณ์ วงเล็บเปิดอีกทีหนึ่ง พระไตรปิฎกเล่มสามสิบหกข้อสี่สิบสองเล่มสามสิบเอ็ดก็ข้อสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงเก้า สี่ร้อยเก้าสิบแปด
อืมสามสิบหกนะครับ
เล่มสามสิบหกก็ข้อเล่มสามสิบหกข้อสี่สิบสอง เล่มสามสิบเอ็ดข้อ สี่เก้าหนึ่งถึงสี่เก้าแปด
พวกสร้างเองปั้นเองนี่กับพวกที่กินยาบ้าแล้ว อันไหน
พอกันนะไปด้วยกัน
อันอันไหนหนักกว่ากัน
น่าไปด้วยกันพวกกินยาบ้า
พวกสูบกัญชาอะไร
น่าพวกสูบกัญชาพวกกินยาบ้าพวกกินยาอีพวกกินอะไรนั่นแหละพวกนี้ ไปกินแล้วก็ว่า
อร่อยหายหาย
สร้างกายทิพย์ไปเตลิดเปิดเปิง
พวกแล้วพวกเอ่อแบบประเด็นเอม็อบปลดแอกอะครับ เพ้อฝันไอ้
เพราะปลดแอกนะพวก มัน พวกตัณหาที่เต็มไปด้วยการแสหา
คนเราจัดไว้คนละพวก กับธรรมกายนะครับ แต่ธรรมกายนี่เหมือนภาพมันดีไงฮะ ภาพดี เนี้ย คนเลยเชื่อมากกว่า คนนับถือธรรมกายน่าจะมากกว่าพวก
ไม่ใช่ ธรรมกายมันสร้างภพที่มันคนนึกไม่ออกก็หลอกไป คนก็จูงเข้าไปในภพ ส่วนไอ้นี่มันพยายามที่จะพูดหลอกคนในปัจจุบัน หลอกคนในปัจจุบันคนก็พอนึกออกตามได้ คนก็เลยพอเห็น มันก็เลยไม่ได้มาก
มันพอ ตามทันหน่อย
ตามทันไอ้เนี่ยมันตามไม่ทัน มันก็ลึกไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆโอ้โห
นี่ธรรมกาย
เหมือนฤาษีลิงดำนี่ก็ก็สร้างภพเป็นสวรรค์มีวิมาน ห้าสามชั้นห้าชั้นเจ็ดชั้นมีเพชรมีพลอยวิมานเพชรวิมานพลอยพลอย วิมานทองวิมานอะไรต่ออะไร ก็ไปสร้างเป็นรูปไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไปคนก็ปอยกันใหญ่แล้วโอ้ยอยากได้ภพ วิมานนี่นะ ทำบุญทำทานเท่านี้ก็เป็นวิมานห้าชั้นแล้วโอ้มาเติมอีกวิมานหกที่หกมีพลอยแล้วตอนนี้ มองไปไปอีกมาเติมอีกเป็นวิมานเพชรตอนนี้เจ็ดชั้นเป็น
สีดำตอนนั้นแอนิเมชันยังไม่เฟื่องอะครับ
อ่า
ทำแอนิเมชันอะไรไปก็ได้
โอ้ถ้าเป็นสมัยนี้แล้วนะอ่าธรรมกายมัน
พวกธรรมกายสร้างแอนิเมชันได้ สร้างไอ้ภาพในทีวีได้
อืม ก็หลอกกันไป
พวกฮอลลีวูดพวกอะไรที่เป็นหนังแอนิเมชันเนี่ยเขายังรู้ว่าเป็นเรื่องหลอกนะฮะ
อืม
แต่อันนี้บอกว่าเรื่องจริงด้วย แล้วบอกเออมันเป็นเรื่องหนังมุกสร้างมาอะไรมันก็เออรู้ว่าเป็นหนัง
พวกนี้พวกสุภกิณห้าไง พวกไม่รู้นี่สุภกิณห้าพวกนั้นเป็นพวกอภัสรา รู้สนุกไปกันนั่นเลย
อ๋อก็ดำๆก็สนุกกับดำๆไปเลย
คือกาย กายอย่างเดียวกันสัญญาต่างกัน ท่านบอกว่าก็เหมือนกับพวกที่หลงอภัสรา ก็กายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกันเหมือนกับพวก สุภกิณหา ก็หมายความว่า พวกที่เขารู้สึกว่ากาย องค์รวมของรูปนามเนี่ย มันเป็นสมมุติตามคิดตามที่มันสมมุติอะไรอันใดหนึ่งแล้วก็คิดตามอันใดหนึ่ง โดยสมมุติกันว่า ความสว่างใส การลด การรุ่งเรืองโสสดงดงามสิ่งที่ปรารถนาเป็นอย่างนี้นะนะ อย่างเดียวกัน เช่นสมมุติว่านิพพาน เป็นพยัญชนะว่านิพพานก็ภพชาติก็ปั้นเออนิพพาน นิพพานก็ต่างคนก็ต่างปั้นมันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสัญญา คนนี้กับนิพพานนิพพานต่างกัน แต่ก็เออนี่แหละใสอภัสราสวยสดงดงามจริง
ไอ้ไอ้ดำ
กายอย่างเดียวกันสัญญาต่างกัน
ไอ้ไอ้ดับไอ้ความดับนี่มันมันไม่สามารถปรุงอะไรให้มัน ต่างกันได้ใช่ไหมฮะมันมีแต่ดับจึงกายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกันสุภกิณหานี่มันดำมันดับ
ฮะ อาสุภกิจห้าอย่างเดียวกันนี่ก็คือ คนหนึ่งในสมาธิฏฐิ
ครับอันอยู่ต่างกันที่สมาธิ
อีกคนหนึ่งมิจฉาทิฏฐิ ทีนี้อันนี้มันเป็นเรื่องของทิฏฐิไม่ใช่สัญญาไม่ใช่กาย
ครับ
เป็นทิฏฐิ
อ่า
คนที่เข้าใจถูกสมาธิฏฐิแล้วเนี่ย ก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้คนนี้ มันเป็นพวกมิจฉาไอ้พวกนี้เป็นสัมมา เพราะฉะนั้นก็กำหนดถูก พวกที่กำหนดดำมืด กินห้า เออ คนนี้กำหนดถูกมืดกินห้า ก็ก็ก็ดีก็ดีถูกเขียนด้วย อันนี้มันกำหนดผิด มืดกินห้า มันก็มืดมันก็กินห้า แต่มันโง่ มันมันไม่รู้ว่ามันมันนึกว่ามืดกินห้านี่คือนิพพาน ไอ้คนนั้นนั่นรู้เออทำให้ไม่มี มืดถ้าจะไปมืดแบบสมมุติโลกก็รู้ว่ามืดหลับตาก็ก็มืด แต่ถ้าไปเข้าใจเป็นสภาวะธรรม คือมันไม่มีอะไร มันไม่มีทำให้กิเลสมันไม่มีไปหมดเลย หายไปหมดเลย ความหมายของอภัสราก็คือไม่มีความหมายของสุภกิณหะก็ไม่มีไม่มีเหมือนกันแต่ไม่มีเอเอเอ เอ อภัสรานะไม่มีอย่างพลา ไม่รู้เรื่องเลยพลาแต่สุภกิณหะเนี่ย มันยังแยกได้ ว่าไอ้แต่ยังมี ก็ยังไม่มี ยังไม่มีที่เขาว่ากินห้าไม่มี มันไม่ถูกต้อง กับยังไม่มีกินห้าอย่างถูกต้อง ก็เป็นผู้ที่กำหนดรู้หมดครบ เพราะกายอย่างเดียวกันกับสัญญาอย่างเดียวกันนี่คือการรู้ชัดเจนทั้งสองพวกสำหรับผู้ที่สมาธิฏฐิ ผู้มิจฉาทิฏฐิก็ไม่รู้เรื่อง ผิด ว่าจะสมสุภกิณห้าผิดทั้งคู่ นะผิดทั้งพวก โง่พวกฉลาด
อธิบายยากมาก
ตัวนี้อธิบายยากกว่าสุภกิณหะ
สอนมากเลย
ฟังฟังฟังจากตรง
จะเอาไปโยนิโสมนสิการครับ
ความเข้าใจตรง
เอาไปเอาไปเจริญศรัทธา
ตกลงกินอาหารกินอาหารเนี่ยมันอดีตหรือเปล่า
กินอาหารอดีตหรือเปล่า
ถ้า
ปัจจุบันก็ได้อดีตก็ได้อนาคตก็ได้
ทำในปัจจุบันก็เป็นสุภกิณหาอยู่ก็มีครับ
อืม
ทำทีไรก็ไม่พ้นไปจากสุภกิณหา
สรุปแล้วก็คือว่าถ้าไม่รู้ชัดเจนตามสมมุติและปรมัตถ์ทุกอย่าง มันก็คือยังไม่รู้ผู้รู้แล้วครบแล้วก็คือเออก็รู้แล้วครบผู้ใดถูกผู้ใดผิดก็รู้ชัดเจนเท่านั้นเอง อันนี้ถูกเออถูกหมด อันนี้ผิดหมด อันนี้ถูกบ้างไม่ไม่ถูกบ้าง ถูกมากผิดน้อย ถูกน้อยผิดมาก
ที่ที่มีปัญหาทะเลาะกันเพราะว่ามันเอาแบบผิดหมดเลยหรือว่าถูกหมดเลย
อืม
มันไม่รู้ความต่าง
กับผิดผิดมากผิดน้อยต่างกันก็เป็นปัญหากัน มันผู้รู้หมดแล้วก็ไม่ไม่ต้องเถียงกับใครก็รู้ว่าใครผิดใครถูกผิดมากถูกน้อยผิดมากผิดน้อยแล้วก็รู้ ก็จบ
เนี่ยอย่างพวก
จบสำหรับเราแต่ อย่าง อย่างอย่างอาตมานี่มัน มันไม่จบเพราะว่า จะกระจายเขารู้ จะทำงาน
อนุโลม
คือเขาเขาเขาไม่รู้
อนุโลมไปกับเขาใช่ไหมครับ
อ่า
ละเอียด <laughs> ก็เลยอธิบายให้ละเอียด
ก็พยายามให้รู้ ไอ้ทีนี้ไอ้คนที่มันยึดมันก็มาแย้งมาเถียงมาต่อว่าต่อค้าน มันก็จะดีไม่ดีมันจะทำลายเอาต้องต้องเก่ง ต้องหลบ หอกหลบดาบหลบ หลบตีนหลบน้ำร้อนของมันดิ
นี่พวกที่จะทำร้ายก็หมดแรงหมดแล้ว แรงหมด
<laughs> ยากอะไรเงี้ย
อันเก่าก็มีอยู่
เก่าจบหรือยังคะ
ไม่หมดหรอกมันจะไม่หมดอะไรแล้วก็ถ้าอ่านทวนอยู่ทุกคืน